สวัสดีครับผมชอนแล้วนะครับ แล้วก็ทีมงานครับวันนี้ มีรถสปอร์ตผมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ มานำเสนอ เป็น Nissan Fairlady นะครับ 350Z นะฮะสีแดงครับผมคันนี้สีแดง ของแต่งก็ล้นดีเหมือนกันนะครับ ครบ จบเลย คันนี้ จดทะเบียนปี 2011 นะครับ จดทะเบียนปี 2011 ของแต่งก็เยอะอยู่นะ ของแต่งเยอะอยู่เยอะอยู่ แล้วราคากันนี้ผมเปิดขายไปแบบเบาๆนะผมแค่ 190,000 บาทครับผม 190,000 บาทครับผมฟังไม่ผิดนะ 190,000 บาท แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 นะครับคันนี้ ดาวประมาณ 290,000 นะครับ ใครที่สนใจก็หาอยู่ ก็ลองติดตามกันนะครับผมลองติดตามกัน ชุดตรงชุดแต่งสีเสือนี่บอกโอ้โหเงาตาแตกเลยนะผมสไตล์กู๊ดคาร์รถซิ่งเลยฮะ ไปดูกันเนาะ อันนี้ไฟหน้านะไฟหน้าครับไฟหน้าใสๆแล้วผมไม่มีเหลืองนะ เหมือนที่ผมเคยบอกผมถ้าไฟเหลืองๆนี่ไม่ใช่รถสังกัดกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ ไฟหน้าผมก็ไปขัดไปเปลี่ยนนะครับเป็นมาใหม่กันชนหน้าเป็นกันชนหน้าของอมิวนะผม CSL ก็มีมิติดีเนาะลงตัวดี ลงตัวดีนะครับ สีเสือนี่เงาเลยนะครับ ล้อเป็นล้อขอบ20นะครับล้อขอบ20พอซี่ล้อมันใหญ่ๆมันก็ให้อารมณ์ก็เรียกอะไรมันได้โชว์เบรกนะครับได้โชว์เบรกได้โชว์จานเบรกนะครับ ล้อขอบ20เบรกเป็นเบรก Brembo นะครับหน้า4 pot จาน hub โอ้โหครบเลยนะครับ เกือบเต็มซุ้มนะครับใหญ่นะฮะเอาอยู่เอาอยู่ครับผม สำหรับเครื่อง 3,500 ซีซีนะฮะ แล้วก็สเกิร์ตข้างครับสเกิร์ตข้างก็เป็นของอามิวนะผมเปลี่ยนเรียบร้อยเอ้ยทรงก็สวยอยู่เนาะผมว่า สีแดงอันนี้ก็เป็น คาร์บอน Kevlar นะครับ โหกระจกแล้วก็พอมันมีสีดำตรงมันเป็นครีบตรงนี้มันก็ตัดกับสีแดงนี่นะผมให้ความรู้สึกที่สวยดีไปแบบนึงนะฮะ ดู จัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับ จัดทรงแล้วเรียบร้อยสวยๆเลยนี่ก็ เป็น Kevlar นะเป็น Kevlar สวยดีสวยดีครับผมเงาเงาดีนะ สวยดีสวยดี ล้อหลังก็ขอบ20เหมือนกันนะผมเบรกก็เป็นเบรก Brembo นะฮะ Brembo จานฮับ โช้คเป็นโช้ค RSR นะครับ RSR มีสตัดปรับเกลียวนี่เห็นไหม ได้ไปผมว่าก็ เอาไปเติมน้ำมันนะผมแล้วก็ไปขับได้เลยนะครับ พร้อมๆนะคันนี้ สวยเลยตรงนี้จัดทรงนะครับไม่เตี้ยมากนะผมขับใช้งานได้ครับขับใช้งานได้ ขับใช้งานได้ไปคุยงานได้ผมแล้วก็หางหลังนะครับเป็นหางหลังไอ้นี่เป็นคาร์บอนนะครับผมเป็นคาร์บอนนะผมเป็นหางหลังทรง Nismo นะครับ N1 นะอันนี้ นี่ปีกเขาจะลง ให้คงให้ curve ก็เข้ากันดีนะผมนี่สติ๊กเกอร์ Nismo ด้วยนะ ไม่ใช่สติ๊กเกอร์เขาเรียกอะไรตัวหนังสือ ตัวนูนนะครับ หางหลัง Nismo N1 เข้ากันดีนะครับ ของแต่งเยอะอยู่นะผมว่าคุ้มนะผมก็ได้ไปคันนี้ก็ นี่ ท่อเป็น full ไทเทนะ นี่ ปลายออกคู่แล้วผมดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆดู เป็นสี่ ช่องนะครับช่องท่อก็สวยดีนะผมว่าสวยดี ดูลงตัวดีครับ สีเสือนี่เงาเงาใครที่ไม่มีเวลานะผมที่ อยากได้รถนะครับไม่มีเวลามาดูก็ดูคลิปจบนะครับผมอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้นะครับแล้วก็ มีสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับยินดีแล้วผม สวยสวยสวยนะสวยนะ ล้อเลอนี่ลงตัวแล้วผม มีเบรกมีล้อมีท่อมีโช้คแล้วจบแล้วผมในรถแต่งคันหนึ่งนะ ขี่ได้ขับได้ผมใช้งานได้นะครับ เนียนๆเลยเนียนๆเลย นี่เห็นไหมนี่ก็เป็นคาร์บอนนะครับ สวยดีนะผมมีมิติดีดูมีมิติดีนะผมพอมีตัวนี้มาตัดด้วยก็ เข้ากันนี้ผมนี่เป็นคาร์บอนนะข้างใน สวยดีสวยดี โลโก้ Z นะฮะ เนียนเลยโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผม มีรูปภาพแล้วก็รายละเอียดให้แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผม ลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้ในผมใต้คอมเมนต์นะฮะอ่ะไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นิสสัน Fairlady ตัวนี้ผมเครื่อง 3,500 cc นะผมเป็นเครื่อง V6 นะฮะเครื่อง V6 หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมีเนียมเรียบร้อยนะครับ ดู เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับผมของฟอนนะครับ racing นะครับ ขับได้แช่ได้ครับผมสบายนี่ เปลี่ยนหม้อน้ำเรียบร้อยกองเป็นกอง GruppeM นะครับ แต่งเรียบร้อยฮะ แขนก็เป็นสแตนเลสเรียบร้อยนะครับเป็นสแตนเลสเรียบร้อย นี่ภายในเดิมๆผมหัวชงแห้งๆนะ รอยสปอร์ตเดิมนะ รีวิวให้ดูใกล้ๆนะผมดูความจริงใจนะในการขายรถของเกี่ยวกับกู๊ดคาร์รถซิ่งของท่อก็เปลี่ยนใหม่นะครับท่อเปลี่ยนใหม่ ท่อน้ำเปลี่ยนใหม่เห็นไหมนี่ แล้วก็มีฝาครอบเครื่องบนเป็นนี่ก็เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ เป็นเพียว ก็สวยดีผมน็อตเนิร์ดทอง ดูดีฮะดูดีดูดีเลยดูดีเลยครับผม เนียนดิรอยสปอร์ตเดิมจากโรงงานนะ รถโอเคเลยครับผม เนียนเลยเนียนเลย ดู อ่ะไปดูภายในกันเนาะ ไปดูภายในกัน สำหรับภายในนะครับภายในก็เป็นเบาะหนังดำนะผมเบาะหนังดำ เดินด้ายแดงนะครับให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ เดินด้ายแดง เบาะสวยนะผมสมบูรณ์นะผมไม่มีขาดนะครับไม่มีขาด ไม่มีปริ นี่เป็นเบาะไฟฟ้านะผม นี่ตัวปรับอุ่นร้อนแล้วเกียร์เป็นเกียร์ manual change เรียบร้อยนะเป็นหัวเกียร์กลมแล้วเครื่องเล่นเป็นของเล่นเครื่องเล่นของ Kenwood นะครับ Kenwood ตัววัดนะครับเกจวัดสามสหายอยู่ครบเลย เนียนเลยฮะเบาะเบอะ บางคนนั่งพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยหนังนะครับจับแล้วมันเป็นหนังแท้นะพอจับแล้วมัน feeling มันจะต่างจากหนังที่ไม่ใช่หนังแท้นะครับมันจะดูกระชับดู firm นะ นี่เลยดูเลย พวงมาลัย multifunction สวยเลยนะบังดงบังแดดสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ หารถสวยๆครับผมมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งฮะสมหวังแน่นอนครับผม แน่นอนอ่ะมาดูข้างหลังกัน นี่ข้างหลังครับผม ข้างหลังก็เรียกอะไรอ่ะ เก็บของได้เยอะนะฮะเก็บของได้เยอะเก็บของได้เยอะแต่อันนี้จะไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ยางอะไหล่ไม่มีนะครับคันนี้บอกไว้ก่อนนะผมอันนี้มียางอะไหล่เพราะว่าแดมมาให้เรียบร้อยนะครับกันทรงกันเสียงแดมให้เรียบร้อยนะฮะ นี่คุมเครื่องมือ ชัดเจนครับชัดเจนครับกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมไม่มีหมกฮะ มีคือมีไม่มีคือไม่มีฮะบอกไปตรงๆนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ โอเคนี่แหละ น้องดิ้งลองไปสตาร์ทเครื่องหน่อยเด้อสตาร์ทเครื่องหน่อยเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อหน่อยนิดนึงเนาะว่า มันเป็นยังไงบ้างผม ดูท่อทรงอมิวนะครับ ฟูไทเทนะครับ ใช้ได้ใช้ได้อยู่ อ่ะ มันก็จะเสียงอารมณ์นุ่มๆนะครับนุ่มๆเพราะๆทุ้มๆนะครับ ใช้ได้อยู่นะผมว่า น้องดิ้งลองเบิ้ลหน่อยครับ อีกหน่อยอีกหน่อย อีกทีนึงเป็นดิ้ง ใช้ได้นะผมว่าใช้ได้ใช้ได้เลยผม ใช้ได้ดีเลยฮะนี่แหละรถนะครับผม ก็ฝากไว้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามช่อง YouTube Good Car รถซิ่งด้วยนะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดการมาของรถทุกคันครับผม โอเคใครสงสัยตรงไหนก็กริ้งกลางเข้ามาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็มีรถมีทุกสีนะฮะ Fairlady แล้วก็รถสปอร์ตก็มีอยู่หลายคันครับผมโอเคฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ